ก็ว่าทำไมมันแปลกๆ นี่มันแผนเดทของแฟนหนุ่มสุด perfect เลยไม่ใช่หรือไง แล้วสถานการณ์ในห้องสวีทสองต่อสองนี่มัน วิวสวยดีนะ หรือว่าคุณกิยูจะ จะว่าไปฉันยังไม่ได้ให้ของขวัญวันเกิดกับนายเลยนี่นะ นั่นไงขของขวัญคืออะไรเหรอครับ แย่ละ คิดดีไม่ได้เลยในสถานการณ์แบบนี้ อยากกระโจนเข้าไปกอดจัง ของขวัญนั่นต้องเป็นคุณกิยูแน่ๆเลย คุณกิยูครับอ่ะตตั๋ว ใช่ พอไปปรึกษาว่าจะให้อะไรเป็นของขวัญนะ เหมาะกับเด็กอย่างนายใช่ไหมล่ะ ไปปรึกษาใครมาครับ ก็อูซุยแนะนำให้ทานข้าวที่โรงแรม เรนโกคูแนะนำโรงแรมที่อาหารอร่อยอร่อยชินาสึงาวะก็แนะนำชุด ส่วนกุหลาบอิงุโร่แนะนำมานะ อะไรกันแต่ละคนเนี่ย ดูช่วยแนะนำกันเต็มที่เลยนี่นา ถึงจะไม่ได้คิดแผนเองทั้งหมด แต่ฉันก็พยายามคิดงานวันเกิดให้นายมีความสุขนะ เพราะงั้นตั๋วนั่นนะ ฉันตั้งใจอยากให้นายขออะไรเพื่อตัวนายเองบ้างยังไงล่ะ ที่จริงคุณกิยูให้อะไรมาก็ดีใจทั้งนั้นแหละครับ แค่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันสำหรับผมแล้วนะ ความสุขของผมก็คือคุณกิยูยังไงล่ะครับ ถ้าพูดถึงสิ่งที่ทันจิโร่สนใจเป็นพิเศษในช่วงนี้น่ะเหรอครับ ก็คุณโทมิโอกะนั่นแหละ สิ่งที่อางาซึมะบอกคืออย่างนี้สินะ เอ๊ะ ไปปรึกษาเซนิสึมาด้วยเหรอครับ ชุดโบคงจะไม่ไหว แบบนี้จะได้หรือเปล่า ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ แล้วแล้วตั๋วล่ะ ขอคุณกิยูเป็นเจ้าสาวครับ มาขออะไรแบบนี้จะดีเหรอ สำหรับคุณกิยูผมโลภมากเสมอครับ ตั๋วเดียวไม่พอหรอก